ช้างที่ดุร้ายที่ทำร้ายชีวิตชาวบ้านเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ในหมู่บ้านเราเนี่ยมันก็น่ากลัวนะเพราะว่าหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านที่ว่าเสี่ยงกับช้างป่ามากกว่าหมู่บ้านอื่นเขาเดือนเดียวสี่ศพชาวบ้านไปเจอเหตุการณ์คือออกไปกรีดยางตอนเช้าไม่รู้ว่าไปเจอช้างยังไงพอมาก็ช้างถึงตัวแล้วแกมองไม่เห็น มองไม่ทันพอดีมีแปลงข้างกันน่ะแฟนแกก็เสียชีวิตอยู่กับที่เลย ในป่ายางละส่ำละสายขวัญหนีดีฝ่อกันไปหมดไม่รู้ว่าจะอยู่กันยังไงจะกินกันยังไงมันอนาถเหลือเกินมองไปทางไหนก็มันมีแต่คนร้องไห้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พี่ต้นคนบ้านๆจะพาท่านผู้ชมมาที่หมู่บ้านอ่างเสือดำตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งวันนี้พี่ต้นจะพามาดูโครงการนำร่อง บังเกอร์หลบภัยช้างป่า เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ
นายสมบูรณ์ แซ่โก ผู้ใหญ่บ้านอ่างเสือดำ ตำบลท่าตะเกียบ ลงพื้นที่บ้านอ่างเสือดำ ตำบลท่าตะเกียบ อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา จัดสร้างบังเกอร์หลบภัยช้างป่านำร่อง เพื่อลดปัญหาการสูญเสียชีวิตของประชาชนที่ทำการเกษตรและชาวบ้านที่ใช้เส้นทางสัญจรไปมา
นะครับซึ่งโครงการเนี่ยก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายอำเภอนะครับซึ่งท่านก็มองเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน ท่านก็ไม่รู้ว่าท่านเอาไอเดียจากไหนนะท่านก็เรียกเรียกส่วนราชการเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านในประชุม แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเราจะทำบังเกอร์นะเพื่อหลบ ภัยจากช้างป่า
โครงการนี้เป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วน ภาครัฐ ภาคเอกชน พร้อมองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ประชาชนและจิตอาสาในพื้นที่ โดยมีนายอำเภอท่าตะเกียบเป็นศูนย์กลางการดำเนินการโครงการ
โครงการที่บังเกอร์หลบภัยช้างป่าเนี่ยเรากับชาวบ้านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นได้ร่วมกันคิดร่วมกันทำโดยเราไม่ได้ใช้เงินงบประมาณของทางราชการเลยได้รับความอนุเคราะห์จากส่วนราชการต่างๆซึ่งท่อซีเมนต์ซึ่งซึ่งไม่ใช้แล้วนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ส่วนแรงงานในพื้นที่เนี่ยเราก็ใช้จิตอาสาแล้วต่อไปเนี่ยทางชาวบ้านทางผู้ที่ใช้เนี่ย ก็จะมีการพัฒนาต่อไปประชาชนในพื้นที่ผู้นำท้องที่เนี่ยได้เห็นถึงปัญหาว่าเอ๊ะ สี่ท่อไม่น่าจะพอเราก็จะเพิ่มเป็นห้าหรือหกนะครับเราก็ต่อเป็นสองแถวซึ่งซึ่งสามารถที่จะ เข้า เข้าไปได้หลายคน
ซึ่งการสร้างบังเกอร์หลบภัยช้างป่าเป็นหนึ่งกิจกรรมภายใต้โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนในพื้นที่ด้านความเสี่ยงภัยต่อชีวิตของประชาชนว่าที่ร้อยตรียุทธภูมิจับจิตนายอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราได้เล่าให้กับทีมงานพี่ต้นคนบ้านๆว่าให้ทีมงานลงพื้นที่ติดตามการตรวจสอบและจัดสร้างบังเกอร์แต่ละจุดรวมแล้วขณะนี้สร้างไปแล้วสามจุดซึ่งทีมงานพี่ต้นคนบ้านๆร่วมลงพื้นที่ด้วยและพบว่าการป้องกันที่ชาวบ้านต่างก็มีความพึงพอใจกับโครงการบังเกอร์หลบภัยจากช้างป่า
ซึ่งเราเห็นได้แล้วว่าข้างหน้าเราเนี่ยเอ้ยเรามีบังเกอร์นะ เรามีท่อสามารถเราจะมุดเข้าไปเนี่ย เพื่อเป็นการลดการสูญเสียชีวิตได้ระดับหนึ่งแล้วผมก็คิดว่าโครงการเนี่ย มันน่าจะมีการต่อยอดไปและเป็นทางเป็นโครงการที่ ผมเชื่อว่า มันต้องได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลแต่ก็ดีใจที่ท่านนายอำเภอมองเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านก็ขอบคุณท่านนายอำเภอแล้วก็ขอบคุณท่านสจธรรมชาติพรหมพิทักษ์ทีมงานแปดริ้วโฉมใหม่ท่านนายกไก่ที่ให้ความสะดวกทุกอย่างกับชาวบ้านไม่เคยทิ้งชาวบ้านเลย
ชาวบ้านต่างก็ยืนยันอุ่นใจมากที่นายอำเภอผุดไอเดียสร้างบังเกอร์ป้องกันช้างป่าทำร้ายชาวบ้าน พี่ต้นคนบ้านบ้าน รายงาน